สวัสดีเด้อพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนผู้ติดตาม ลาวประตูชัยมาแล้วพี่น้องได้เวลาลาวประตูชัยออกอากาศแล้วลาวประตูชัย มื้อเช้านี่ก็ได้สองหลุดอยู่พี่น้องมานี่แค่มาเติมให้หลุดหนึ่งก็เลยได้สาม คือว่าเดินดีอยู่เนาะพี่น้องไปได้อยู่ พอเสมอเสมอเสมอนี่ละพี่น้อง ลาวประตูชัยว่าได้หลายได้เสมอตัวอยู่ อ่าเบิ้ง หน้าปกก่อนพี่น้องเขาหน้าปกก่อนยังไปเบิ้ง สิเป็นตัวใดต่อไปของมื้ออื่นเช้า ท้าวเวสสุวรรณก็สร้าง ติดกำลังติด แต่งเสือแต่งหยังอยู่กำลังใส่เสือใส่หยังอยู่ สร้างกำลังเฮ็ดเสือเฮ็ดหยังอยู่กำลังตกแต่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็เลยทาสี เป็นสีเขียวสีแดงแล้วละยักษ์เขียวยักษ์แดงกันแล้วละเดี๋ยวจ่อๆคนเราพี่น้องจังสิไปทาย เห็นเป็นตัวเป็นรูปเป็นร่างกันสิไปทายทำใกล้ๆให้พี่น้องเบิ่งเห็นชัดๆเนาะพี่น้องเนาะ ย่ำทายเขา พกเขายังก็ได้เดี๋ยวนี้เอาไกลๆกัน มันยังไปเบิ่งไกลๆมันเป็นรูปเป็นร่างก็นะเอาพี่น้องมานี่ก็ไปเบิ่ง ลาวประตูชัยต่อ มาพี่น้องมานี่ผู้ติดตาม ลาวประตูชัยพี่น้อง มาแล้วต้องหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะลาวประตูชัย ของวันที่ยี่สิบเก้าก็มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อมื้อเช้านี้ ก็ก่อนที่ไปเบิ่งวันที่สามสิบก็ต้องหมดก็เบิ่งวันที่ยี่สิบเก้ามื้อเช้านี่ก่อนเนาะพี่น้องของมื้อเช้านี่ของมื้อนี้ก่อน ลาวประตูชัยวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่วิ่ง เด่นสองล่องหาเขาได้หาพี่น้อง ได้หา ได้หาแปด แล้วก็มาสันติ สันติเด่น สามล่องสองได้สองพี่น้อง เขาตัวสำรอง ได้สองได้แปดสอง ประชาชนลาว หลุดพี่น้องลาวเอกตากะหลุด มาเลยนิเคอิพี่น้องมื้อนี้ นิเคอิ วี ไอ พี มื้อนี้ก็มาอันเดียวคือเก่าพี่น้องนี่มาตัวมา มาญี่ปุ่นเดียวคือเก่า เด่นหกล่องเก้าเขาเก้าพี่น้องได้เก้าศูนย์ เอาไปนี้มาเบิ่งของวันที่ สามสิบเลยพี่น้องบ่บ่หลายใหญ่ห่างเวลาสิไปหลายก่อนเนาะ ลาวประตูชัย วันที่ สามสิบ มิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ สามสี่ สามสี่ ห้าสี่ สี่หนึ่ง วิ่ง สี่หนึ่ง สี่หนึ่งวิ่ง กลมสี่หนึ่ง ร่อง ห้าสี่ ร่องสามสี่ กูวิ่งเด่นสี่ร่องหนึ่ง เล่าสันติภาพ จับคู่ ห้าสาม หกสาม สามศูนย์ วิ่ง หกสาม วิ่งหกสาม กลมหกสาม ล่องหาสาม ล่องสามศูนย์ ผู้วิ่ง เด่นสามล่องหก ประชาชนลาว ชนลาว จับคู่ หกเจ็ด สามสี่ วิ่ง สามสี่ วิ่งสามสี่ กลมสามสี่ ล่องหกเจ็ด คู่วิ่ง เด่นสาม ล่องสี่ ลาวเอก ลาวเอกตา ไหวผิดตัวพี่น้องเขียนล้อเลียน ลาวเอ็กตร้าลืม มันลาวสตาเอ็กตา จับคู่ ตาจับคู่ สี่ห้า วิ่ง สี่ห้า ตัวเดียวคู่เดียวแขนแขนพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อมืออื่นเสา เป็นจังได เก่งที่ขันมากคู่เดียว วิ่ง กะสี่ห้า ผมกะสี่ห้า เด่นหาร่องสี่ ได้คู่เดียวแขนแขนพี่น้อง จัดกันเด้อ หาสูตรใดกับบ่พอดึงตัวใดมากกับบ่เข้าได้คู่เดียวพี่น้องเก่งๆเลย นิเคอิ วี ไอ พี นิเคอิเศร้าบ่มาพี่น้องมื้อนี้สองมื้อแล้ว บ่มาสองมื้อละ ญี่ปุ่นนิเคอินี่ มาอันเดียว นิเคอิเศร้า วี ไอ พี จับคู่ หาหนึ่ง หาสี่ หาเก้า วิ่ง หาสี่ วิ่งหาสี่ กลมหาสี่ ร่องหาหนึ่ง ร่องหาเก้า คู่วิ่งเด่นหา ร่องสี่ กลุ่มไล่แอดคำว่าโรเดอร์พี่น้องเด้อเดี๋ยวเขาเป็นหมู่ในกลุ่ม ไปสิมาก็มาไปสิอยู่ในไล่ก็อยู่ ไปสิอยู่ในกลุ่มก็มา กลุ่ม ศูนย์ เก้าสอง สี่ สามศูนย์ สามห้า สี่ห้า ไลน์ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปรุ่นโศกกันพี่น้องมืออื่นเสา ที่ ก็เป็นตีหาเครื่องบอกพี่น้อง ตีหาเครื่องนะพี่น้องเนาะ ตีหาเครื่องคือตีสี่เครื่องตีหาเครื่อง ลาวประตูชัยวันที่ สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่ สามสี่ สี่ห้าสี่หนึ่ง วิ่งสี่หนึ่งกลมสี่หนึ่งร่องสามสี่ร่องสี่ห้าคู่วิ่งเด่นสี่ร่องหนึ่ง ลาวสันติภาพ ห้าสามหกสามสามศูนย์ วิ่งหกสามกลมหกสามร่องห้าสามร่องสามศูนย์ คู่วิ่ง เด่นสามร่องหก ประชาชนลาว หกเจ็ดสามสี่วิ่งสามสี่กลมสามสี่ร่องหกเจ็ด คู่วิ่งเด่นสามร่องสี่ ลาวเอกตา ห้าสี่สี่ห้า วิ่งกะสี่ห้ากลมกะสี่ห้า คู่วิ่งเด่นหาร่องสี่คู่เดียวเด็ดเด็ดพี่น้อง นิเคอิ วี ไอ พี หาหนึ่งหาสี่ หาเก้า วิ่งหาสี่กลมหาสี่ ร่องหาเก้า ร่องหาหนึ่งร่องหาเก้า คู่วิ่งเด่นหาร่องสี่เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ เฮงๆรวยๆกันเลยพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆกันทุกคู่ทุกคนเงินให้น้องท่องให้ไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้อง บอกกันอีกวันที่หนึ่งกรกฎาคมพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี